อันนี้เดี๋ยวเรามาล็อก mark ดูนะครับ สูบหนึ่งอัดสุดนะฮะ อันนี้อัดสุด ก็แคมนะฮะเราดู ไม่ตรงอ่ะ ประมาณนี้ บิดไปประมาณนี้ เดี๋ยวต้องล็อก mark ใหม่นะครับ นี่ อ่านะฮะ หลังจาก mark ล็อก mark เสร็จแล้วนะครับ mark เคลื่อนไปนะฮะ อันนี้ mark ตรงแล้วนะเดี๋ยวเรามาติดเครื่องดูนะครับ อาการที่สั่นสะดุดนะฮะ ติดเครื่องเลย อ่า อันนี้เครื่องสตาร์ทติดได้นะครับ เร่งได้ อันนี้เป็นงาน เป็นงานต่อจากอู่นะฮะ อู่ โอเคนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยฮะ อันนี้ก็คือ เราลองจะหมดแล้ว เผอิญว่าจับเครื่อง เผอิญช่างบอกว่า mark เขาตั้ง mark ตรงอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยไม่ได้มาเช็คที่ตรงนี้นะฮะ ก็เลยเป็นมั่วตัวไปหมดเลยทีนี้ สายฟงสายไฟ อันนี้กล่องผมเอากล่องตัว เอ สามหก บี มาใส่นะ เพื่อจะ test ดูหม้อตรงหม้อต้มลองหมดนะทั้งวัน สรุปนะฮะ mark ผิดนะครับ อันนี้ล็อก mark ใหม่แล้วสตาร์ทติดง่ายเลย อ่า ผมก็มั่นใจในอู่นะฮะเขาว่าเขาชัวร์เขาทำมาสิบปีแล้ว ตกม้าตายเลยทีนี้ โอเคนะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับ อ่า เครื่องเดิน ไม่สะดุดแล้วนะ โอเคครับ
อ่าครับสรุปเคสนี้นะครับที่รับรถมาจากอู่นะฮะปรากฏว่า mark ผิดนะฮะ mark ไม่ตรงผิดไปประมาณสามฟันนะฮะ ทำให้รถมีอาการ เดินไม่เต็มสูบนะเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะ mark ที่ถูกต้องคือแบบนี้นะครับโอเคนะฮะ ยังไงก็ เวลาบอกอะไรก็ฟังฟังกันด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าถามอะไรทำแล้วทำแล้วนะฮะ ขอบคุณครับผม